สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับสายนักลงทุนมืออาชีพนะครับก็ต้องมีกูรูอยู่ข้างกายทำอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวทางเข้าอยู่ในหน้าคอมเมนต์เลยครับหากใครสนใจไปดูกันได้นะครับเอาละครับเกมที่หยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ3คู่นะครับจะมีเกมไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในวันนี้นะครับ3ทุ่มตรงนะครับศึกพรีเมียร์ลีกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการเยือนทีมอย่างฟูแล่มนะครับสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับ6นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไป3เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1นะครับเกมล่าสุดนี้กลับเข้าสู่ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหนึ่งครับเปิดบ้านเอาชนะ LASK ลินไป4-0 ในศึกยูโรปาลีกครับก็ถือว่าเกมรุกนาทีนี้โหดจัดๆครับสำหรับทางทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับตัวหลักวันนี้นะครับจะนำทัพโดยเคเลเฮอร์นะครับวันนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ของอาริซงที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลือนะครับเฟอร์กิลฟันไดโจเอลมาติปนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับซิมิคัสก็จะเป็น4เกมรับส่วนแดนกลางครับเคอร์ติสโจนครับแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลและเกมรุกในวันนี้นะครับหลุยส์ดีอาร์สครับดาวินนูนเยสแล้วก็โมซาร่าครับชุดนี้ถือว่าลงตัวสุดๆนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างฟูแล่มซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3เกมด้วยกันนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับ6นัดหลังสุดฟูแล่มชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มแบบนี้คงจะหยุดหงแดงลิเวอร์พูลลำบากครับเพราะลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับก็ต้องการ3แต้มในการไล่ล่าแชมป์ด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ก็คือลิเวอร์พูลนะครับเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปคู่นี้เชียร์หงแดงไปได้เลยนะครับคู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับ3ทุ่มตรงเหมือนกันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกให้เชียร์ทีมอย่างแอสตันวิลล่าไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธนะครับสำหรับทีมอย่างวิลล่านะครับผลงาน6นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป5นัดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มโดยรวม4เกมหลังสุดก็ชนะรวดมาด้วยนะครับฟอร์มตอนนี้ดุดันมากครับเล่นกันได้อย่างลงตัวครับตัวหลักครับวันนี้จะนำทัพโดยเอมี่มาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับก็มีเปาตอเรสลูก้าดีนะครับแมตตี้แคชแดนกลางอย่างพวกจอห์นแม็กกินดักลาสลุยครับเกมรุกก็จะมีมูซาเดียบี้แล้วก็เป็นทางออลลี่วัสกินนะครับชุดนี้ถือว่าลงตัวสุดๆนะครับอูไนเมรี่ทำทีมดีมากๆวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไป3แล้วก็แพ้ไป3นะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดวัดฟอร์มการเล่นกันณชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างแอสตันวิลล่านาทีนี้ลงตัวสุดๆเจอใครก็ได้ครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับวิลล่ามีดีพอนะครับที่จะสามารถบุกไปเก็บ3แต้มเหนือทีมอย่างบอร์นมัธได้นะครับคู่นี้เชียร์วิลล่าไปได้เลยนะครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมบิ๊กแมตช์ครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับให้เชียร์ทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมนะครับเจอทีมอย่างสเปอร์สำหรับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับ6นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไป2ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับโดยรวมพวกเขาก็ถือเป็นทีมที่มาตรฐานสูงกว่าใครเพื่อนเหมือนเดิมนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับนำทัพโดยเอเดสันนะครับเกมรับก็จะมีรูเบนดีอาสครับคลายวอลเกอร์นาธานอาเก้แผงมิดฟิลด์แดนกลางครับโรดี้จับคู่กับจอห์นสโตนวิงแบ็กด้านขวาฟิลโฟเดนครับด้านซ้ายเจเรมี่โดกู เกมรุก 3 คนนะครับเบร์นาโดซินวา จูเลียนอาวาเลส หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมครับชุดนี้แข็งโป๊กครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างสเปอร์ครับซึ่งสเปอร์ตอนนี้แพ้รวดมา 3 เกมติดต่อกันนะครับมีปัญหาเพราะว่าตัวหลักหายไปหลายคนเลยครับโดยเฉพาะในวันนี้นะครับตัวหลักๆที่ขาดหายไปนะครับเจมส์แมดดิสันฟานเดอร์เฟนครับมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้เช่นเดียวกับเกมรับนะครับอย่างโรเมโรก็ติดโทษแบนไปอีกคนหนึ่งครับโอ้โหหายไป 3 ตัวเลยนะครับแล้วก็ปาร์ซาก็ต้องรอลุ้นด้วยนะครับว่าจะสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าในคืนนี้มีปัญหาเป็นอย่างยิ่งนะครับตัวหลักขาดหายไปหลายคนเหลือเกินนะครับส่งผลโดยตรงกับฟอร์มการเล่นของสเปอร์ดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับฟอร์มการเล่นตอนนี้ก็ถือว่ามาตรฐานสูงนะครับแล้วก็เล่นในบ้านเกมนี้ด้วยสเปอร์ตัวเจ็บเยอะมากครับก็เชื่อว่าเกมนี้แมนซิตี้จะชนะสเปอร์และจะยิงมากกว่า1ประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าในเวลา3ทุ่มตรงนะครับแล้วก็5ทุ่มครึ่งเชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ